ย้อนรอยมหันตภัยหมอกควัน ซุปถั่วที่คร่าชีวิตคนลอนดอนนับหมื่น เพราะความเคยชินครับทำให้คนอังกฤษในลอนดอนไม่ใส่ใจอะไรนักกับสภาพอากาศที่ขมุกขมัวของวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1952 หลายคนต่างคิดว่ามันก็เหมือนกับหมอกควันที่เกิดขึ้นประจำวันในทุกๆ ปีในช่วงเวลาเดียวกัน กว่าจะรู้ตัวครับ สภาพดังกล่าวก็คร่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า 12,000 คน และกลายเป็นเหตุการณ์มลพิษที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ มันถูกเรียกว่า The Great Smog of London หรือหมอกซุปถั่ว เนื่องจากหมอกดังกล่าวมีลักษณะเป็นสีดำอมเหลืองคล้ายสีของซุปถั่วนั่นเองครับ ลอนดอนเป็นเมืองที่มีปัญหาเรื่องของฝุ่นควันอยู่แล้วนะครับ แต่ในเดือนธันวาคม ปี 1952 สภาพอากาศหนาว ความกดอากาศสูง จนกลายเป็นสภาวะที่ไม่มีลม มลพิษทางอากาศจึงเริ่มสะสมมากขึ้นเรื่อยๆครับ และก่อตัวกลายเป็นหมอกควันปกคลุมไปทั่วเมือง ซึ่งภัยมลพิษที่สะสมจนกลายเป็นหมอก หรือว่าฝุ่นควันพิษนั้น มาจากการเผาถ่านหินเพื่อใช้เป็นพลังงานสำหรับโรงงานและบ้านเรือนนั่นเองครับ หมอกควันในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับ เริ่มก่อตัวในวันที่ 5 ธันวาคม ว่ากันว่าประชาชนแทบจะไม่สามารถข้ามถนนได้ เพราะหมอกควันปกคลุมอย่างหนาแน่นไปทั่วครับ ขนาดว่าแม้แต่จะก้มมองรองเท้าตัวเองยังมองไม่เห็นเลย ด้วยสภาพหมอกควันที่หนาแน่นมากนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายในกรุงลอนดอน รถยนต์ไม่สามารถวิ่งได้อย่างปกติ เช่นเดียวกันกับรถประจำทางในหลาย ๆ เส้นทางที่ต้องหยุดให้บริการ ส่วนสาธารณูปโภค และการให้บริการประชาชนในหลาย ๆ ด้าน ก็หยุดชะงักลง รวมถึงรถพยาบาลที่ไม่สามารถออกไปปฏิบัติงานได้ ประชาชนส่วนใหญ่ที่มีอาการป่วย ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองครับ ซ้ำร้ายยังเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นในพื้นที่ต่างๆของกรุงลอนดอนนะครับ มีรายงานการก่อเหตุอาชญากรรมลักเล็กขโมยน้อยโดยเฉพาะพฤติกรรมทุบกระจกร้านแล้วขโมยของขึ้นทั่วเมือง นอกจากนั้นยังมีเด็กหนุ่มวัย 16 ปี ถูกแทงจนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับว่ากันว่าตอนนั้นผู้คนชาวอังกฤษก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นปัญหาใหญ่โตครับ เพราะลอนดอนเองต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นควันมานานแล้ว ช่วงเวลาดังกล่าวทุกๆคนหรือแม้กระทั่งหมอในโรงพยาบาล ต่างก็ทำงานกันไปตามปกติ โดยไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือกรณีฉุกเฉินแต่อย่างใดครับ โดยทุกฝ่ายมาตระหนักถึงความใหญ่โตของปัญหาก็เมื่อมีการรายงานผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว ตั้งแต่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น 4,000 คน แต่หลังจากศึกษาอย่างละเอียดแล้ว ภายหลังเชื่อว่ามีคนเสียชีวิตไปมากกว่า 12,000 คนครับ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นครั้งนั้นนะครับทางการอังกฤษตัดสินใจแก้ปัญหามลพิษทางอากาศอย่างจริงจังครับมีการออกพระราชบัญญัติอากาศบริสุทธิ์ขึ้นในปี 1954 จนสภาพอากาศในลอนดอนดีขึ้นอย่างชัดเจนในปี 2016 ภาพเหตุการณ์หมอกซุปถั่วได้ถูกจำลองให้ชาวอังกฤษได้ชมอีกครั้งในซีรีส์เรื่อง The Crown และถึงแม้ว่าจะมีการแต่งเติมเรื่องราวเพิ่มเข้าไปแต่ที่ทำได้อย่างสมจริงสมจังก็คือภาพของบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปี 1952 ครับที่ไม่ได้ใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ในการสร้างภาพขึ้นมา
Conditions mean it is expected to last for some time.
โดยสตีเวน ดาวดรีผู้กำกับได้เน้นการถ่ายภาพส่วนใหญ่ในโรงงานขนาดใหญ่ครับและใช้ควันจริงๆซึ่งเขาระบุว่า เราต้องการสร้าง great smog ออกมาให้สมจริงที่สุดเราทำควันออกมาจริงๆเพราะคอมพิวเตอร์กราฟิกดูไม่ดีพอสำหรับเรา